คณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลได้ออกประกาศหลักเกณฑ์เกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับกลางว่างเนี่ย ให้สามารถ ปรับเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับกลางทับต้นได้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับล่าสุดเนี่ย คณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลได้ออกประกาศแล้วนะครับเรื่องของมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างของส่วนราชการระดับตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ห้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งประกาศดังกล่าวเนี่ยประกาศณวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทีนี้ในรายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ในรายละเอียดนี้เนี่ย ใน ข้อที่สองนะครับ ประกาศฉบับนี้ให้ใช้บังคับนับถัดจากวันที่ประกาศเป็นต้นไปเพราะฉะนั้น เขาประกาศวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็มีผลนับถัดจากวันประกาศเป็นต้นไปนะครับ ส่วนในข้อสามเนี่ย ให้ยกเลิก ความในวงเล็บหนึ่งของข้อสิบสามของประกาศ ฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และให้ใช้ข้อความต่อไปนี้ก็คือวงเล็บหนึ่งเนี่ย องค์การบริหารส่วนตำบลที่มีตำแหน่งปลัดว่าง ซึ่งเป็นตำแหน่งปลัดระดับกลางว่างเนี่ยอยู่ก่อนวันประกาศฉบับนี้ใช้บังคับนะครับก็คือว่างก่อนที่ประกาศนี้ใช้เนี่ยให้สามารถกำหนดตำแหน่งเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับกลางทับระดับต้น นะครับโดยความเห็นชอบของกอบต.จังหวัด และก็สามารถที่จะสรรหาผู้มาดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับกลางหรือระดับต้นในระดับใดระดับหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้า อบต.ใดนะครับตำแหน่งปลัดว่างอยู่ก่อนแล้วนะครับเป็นปลัดระดับกลาง ก็สามารถที่จะเสนอกจังหวัดเนี่ย ขอเป็นระดับกลางทับระดับต้นกรณีที่ตำแหน่งว่างนะครับ แล้วก็สามารถสรรหาผู้มาดำรงตำแหน่งเนี่ยจะเป็นปลัดกลางก็ได้หรือระดับต้นต้นก็ได้นะครับ ใน วรรคต่อมาเนี่ยภายในระยะเวลาหกสิบวันนับตั้งแต่อบต.ได้กำหนดตำแหน่งปลัดเป็นระดับกลางทับต้นเนี่ย ให้สามารถดำเนินการสรรหา ด้วยวิธีการโอนการรับโอน พี่ผู้ที่ดำรงตำแหน่งหรือว่าเคยดำรงตำแหน่งดังกล่าวก็ได้ หรือการบรรจุกลับเข้ารับราชการก็ได้เมื่อครบกำหนดระยะเวลาดังกล่าว หกสิบวันแล้วนะครับก็ให้รายงานตำแหน่งปลัด องค์การบริหารส่วนตำบล ระดับกลางหรือระดับต้นเนี่ยที่ว่างให้กอบต.จังหวัดหรือกอบต.ดำเนินการสรรหา ทั้งนี้เนี่ยการแต่งตั้งตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลจากบัญชีผู้ผ่านการสรรหาเนี่ยให้แต่งตั้งในตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับกลางก่อน เมื่อใช้บัญชีหมดแล้วจึงแต่งตั้ง จากบัญชีผู้ผ่านการสรรหาตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับระดับต้นต่อไป ก็หมายความว่า ให้รับโอนครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ดำเนินการสรรหาโดยกจังหวัดหรือกอบตก็ได้นะครับ โดยบัญชีก็จะมีสองบัญชีก็คือ ปลัดระดับกลางและระดับต้นโดยให้บรรจุตำแหน่งปลัดระดับกลางให้หมดก่อนนะครับ แล้วจึงไปใช้บัญชีตำแหน่งปลัดระดับต้น นะครับ กรณี อบตเนี่ยได้ปรับปรุงระดับตำแหน่งปลัด เป็นระดับกลางแล้วเนี่ย ให้ดำเนินการสรรหา ผู้มาดำรงตำแหน่ง ระดับกลางตามเงื่อนไขที่กำหนด นะครับ วรรคต่อมากรณีการสรรหาในตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับต้น เมื่อผู้นั้นเนี่ยโอนมาดำรงตำแหน่งในอบต.ที่กำหนดตำแหน่งระดับ กลางทับต้นแล้วเนี่ย ให้อบต.ต้นสังกัดเดิมกำหนดระดับตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลที่ว่างเป็นระดับกลาง นะครับ วรรคต่อมาการกรณีเป็นการสรรหาในตำแหน่งปลัดระดับกลาง เมื่อผู้นั้นโอนมาดำรงตำแหน่งในระดับ ปลัดระดับกลางหรือระดับต้นแล้วนะครับถ้าเป็น กรณีถ้าเป็นตำแหน่งปลัด ระดับกลางเมื่อโอนมาดำรงตำแหน่ง ในระดับกลางทับต้นแล้วเนี่ยให้อบต.ต้นสังกัดเดิม กำหนดตำแหน่งปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นเป็นระดับกลางหรือระดับต้นแทน นะครับ มีสองกรณีนะครับกรณีแรกเนี่ยกรณีสรรหาในตำแหน่งปลัดระดับต้น การสรรหาระดับต้นเมื่อผู้นั้นโอนมาดำรงตำแหน่ง ปลัดระดับกลางทับต้นแล้วเนี่ย ให้อบต.ต้นสังกัด กำหนดตำแหน่งปลัดเป็นระดับ ที่ว่างเนี่ยเป็นระดับกลาง ส่วนกรณีการสรรหาในตำแหน่งปลัด ระดับกลางเมื่อผู้นั้นโอนมาดำรงตำแหน่ง เป็นกลางทับต้นแล้วเนี่ย ให้อบต.ต้นสังกัด กำหนดตำแหน่งปลัด ที่ว่างเนี่ยเป็นระดับกลางทับต้นแทนนะครับ วรรคต่อมากรณีผู้ที่ ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งปลัดอบต.ระดับต้น ภายหลังจากประกาศฉบับนี้นะครับ เมื่อผู้นั้นมีคุณสมบัติที่จะคัดเลือกเพื่อเลื่อน และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งปลัดระดับกลาง ให้อบต.เสนอกอบต.จังหวัดพิจารณาเห็นชอบปรับปรุงแผนอัตรากำลังสามปีให้ตำแหน่งปลัด ระดับต้นเป็นระดับกลาง ได้นะครับ แต่ว่าภายใต้เงื่อนไขภาระค่าใช้จ่ายตามมาตราสามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยที่ไม่ต้องวิเคราะห์ค่างานอีกแต่อย่างใด เพียงแต่ดูว่าคุณสมบัติครบนะครับ แล้วก็ เงื่อนไขภาระค่าใช้จ่าย ตามมาตรา สามสิบห้า นะครับ วรรคต่อมากรณีตำแหน่งปลัด อบต.ที่ดำรงตำแหน่งระดับต้นก่อนประกาศฉบับนี้ใช้บังคับเนี่ย ก็ให้ดำรงตำแหน่งเดิมเนี่ยต่อไป หรือ กรณีที่มีผู้ดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยหากประสงค์จะปรับปรุงเป็นปลัดระดับกลาง ก็ให้อบต.เสนอกอบต.พิจารณาเห็นชอบปรับปรุงแผนอัตรากำลังสามปี ให้ดำรงตำแหน่ง ปลัด ระดับต้นเป็นระดับกลาง ภายใต้เงื่อนไขภาระค่าใช้จ่ายตามมาตรา สามสิบห้า เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือในรายละเอียด ของประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการและระดับตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งประกาศนี้ก็ลง ประกาศตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็มีผลใช้บังคับ ถัดจากวันประกาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย องค์การบริหารส่วนตำบลที่ ตำแหน่งปลัดว่างนะครับระดับกลางเนี่ยว่างอยู่ก่อนวันที่เขาออกประกาศฉบับนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะขอปรับปรุงแผนอัตรากำลังเป็นตำแหน่งปลัดระดับกลาง นะครับระดับกลางทับระดับต้นได้เพื่อสามารถที่จะรับโอน หรือว่าสอบคัดเลือกนะครับคัดเลือกปลัดระดับกลางมาดำรงตำแหน่งหรือปลัดระดับต้นมาดำรงตำแหน่งก็ได้นะครับ